เข้ารอบ 3 โดยไม่มีการแข่งขันนะคะ
ลงล่างไปก่อนลงล่างไปก่อนลงไปล่างอีกลงไปล่างอีกลงไปอีก
ถ่ายไว้ด้วยก็ได้เผื่อ หลายๆมุม
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับน้องๆทุกทีมนะคะที่เข้าร่วมการแข่งขัน Shoot It Stick บาส 3 on 3 ครั้งนี้นะคะรบกวน ให้ไปรีบแจ้งชื่อที่อยู่นะคะกับพี่เหมียวนะคะที่เต็นท์ลงทะเบียนเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้7เท่ากันนะคะ1 นาที 40 วินาที
โทษโทษ
สีส้มขึ้นนำแล้วนะคะตอนนี้ 8-7
เร็วแข็งแรงหน่อยจับคนแข็งแรงหน่อยแจมจัดโทษเร็ว
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 1 นาที
จับจับจับ เปิดเปิดเปิด จับคนใหม่เร็ว เร็ว ออกไปก่อน อีกทีหนึ่ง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  อย่าฟ้าปล่อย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  แจม แจม เปิดดิเปิดดิ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
สีดำนำอยู่8-7นะคะเหลือเวลาอีก30วินาทีสุดท้าย ตามมาเป็น8เท่ากันแล้วนะคะอีก20วินาที
วิกตอรี่ครับวิกตอรี่วิกตอรี่ครับรับเสียครับวิกตอรี่สีส้มครับ
เร็วแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยเร็วเร็วนี่นี่อีกทีหนึ่งก่อนอีกทีหนึ่งขึ้นดิ ระวัง ส่งเลยส่งกลับอีกทีหนึ่ง
ชนประธานอยู่ไหมคะชนประธาน
ขึ้น
ทีนี้ได้รับเสียงตบมือจากข้างหนาครับเต็มที่นะครับเป็นคู่ที่มันในรอบนี้ครั มาโดนเป็นโทษครับ
ลูกโทษเร็วลูกโทษเร็ว
จังหวะยิงครับลงมาพอดีเปลี่ยนทิศทางไปนิดนึงครับ ตรงนี้จะปิดเกมไหมครับสำหรับคุย เรียบร้อย คุยครับเข้ารอบครับกรรมการบอกเหนื่อยเลย <laughs> คู่นี้ ได้นะ ไม่น่ารีบเจอกันนะคู่นี้ครับ
ทีมเสื้อเอียมด้วยค่ะทีมเสื้อเอียม
ลงไปก่อนแล้วขึ้นมาลงไปก่อนเร็วบล็อกกันบล็อกกันออกเร็ว ลงมาอีกทีหนึ่งขึ้น เราได้จับคนเร็วจับคนเร็วจับคนเร็ว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เฮ้ ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เร็วเปิดเปิดเร็วเปิดเปิดเปิด
ชนประธานมานะคะชนประธาน
เปิดเล่น
มาแล้วครับชนประธานครับ
เร็วจับคนใหม่
ชนประธานนับ10ครับ ชนประธานนับ9ครับ
ชิดเข้าไปชิดเข้าไปชิดเข้าไปมือ
นับ 8 ครับ7ครับ6
เก็บ
5 4ครับ
ออกมาออกมา
3 2 1 โอเคครับชนประธานอยู่แค่นี้ครับแปลว่ามันไม่มาครับ
เรา ได้ส้มได้ส้มได้ ลงไปข้างล่างก่อนเชน
โกศลสปอร์ตเอลงสนามค่ะเสื้อเอี๊ยมสีส้มนะคะดาร์คฮอร์สเสื้อเอี๊ยมสีดำนะคะ
แจม
จิรพันธ์ลอยเข้าสู่รอบ3นะคะ
ขึ้น เพิ่ม เป็นเมจิแล้ว นั่งนู้นก่อนนั่งนู้นเป็นเมจิ
PSM ค่ะ PSM รายงานตัวสนาม2นะคะ PSM
เมจิเมจิ บอลเมจิว่าง ขึ้นขึ้น ให้เมจิเมจิ เมจิพักก่อนเร็ว ลงล่างก่อนแม่ ให้ทีเดียววิ่งไป อันนี้ไงว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว คนเดียวเล่น เก็บ
จารุวัฒน์บีครับจารุวัฒน์บีรับไปส่งอาชีพครับ จารุวัฒน์บีครับรับไปส่งอาชีพครับ
ไปเร็ว
สันติวันสองครับรับไปส่งอาชีพครับ
เพิ่ม เปิดขึ้นแล้ววิ่งไปเพิ่มว่างขึ้น จับคนใหม่จับคนใหม่
โกศลสปอร์ตค่ะลงสนามค่ะโกศลสปอร์ต
เชนไปจับตัวสูงนั่นแหละนั่นแหละ ทำบอล ไปเอาใหม่เอาใหม่ส่งบอลครั้งหนึ่งส่ง
โกศลสปอร์ตค่ะโกศลสปอร์ต
ตัดเข้าไปตัดเข้าไป
จารุวัฒน์ครับจารุวัฒน์ทีมบีนะจารุวัฒน์ทีมบี
สีส้มค่ะลงสนามนะคะ
ขึ้น
รายงานตัวด้วยฮะ ส่งรายชื่อด้วยครับจารุวัฒน์ครับ ทีมบีและทีมบีเบิร์ดนะจารุวัฒน์ครับ ส่งบัตรรายชื่อครับ สันติวันครับสันติวันครับสันติวันสองฮะ ส่งบัตรรายชื่อครับ
เข้าไปพึ่งเข้าไป ลุมเลยลุมเลยพึ่ง ลงล่างแล้วเปิดรับ
เหลือเวลา2 นาที 30 วินาทีครับ สกอร์5-0ฮะสีส้มห่างไป
เอาเปิดแล้วหลุมล่างพึก
ตามมาแล้วครับเป็น 5-1 ครับ
สาธิตปทุมวันค่ะสาธิตปทุมวันรายงานตัวสนาม 2นะคะสาธิตปทุมวัน
ขึ้นมาพึกขึ้นมา ยิง เร็วพึกมาบอลพึกเล่นเล่น เดี๋ยวมา ยิงล่างใหม่ยิงล่างใหม่
ประชาสัมพันธ์นะคะถึงน้องๆทุกทีมนะคะที่เข้าร่วมการแข่งขัน Shoot It Street Bass 3 on 3 นะคะ แจ้งชื่อที่อยู่นะคะทางทีมงานจะจัดส่งตั๋วหนังนะคะกับ
ไอ้เจ๊ เปลี่ยนเช่ลูกเชน
ไอซ์สเก็ตและโบลิ่งไปให้นะคะแจ้งชื่อที่อยู่ที่จุดลงทะเบียนนะคะกับพี่เหมียวนะคะ
เร็วจับคนเร็ว เดี๋ยวออกมาก่อนระวังระวังส่ง จับคนใหม่จับคนใหม่ เมจิยิงเร็วไปอ่ะย่ออีกหน่อยดิ เร็วจับคนใหม่จับคนใหม่ ส่งส่งส่งเล่นเล่น
1เท่ากันแล้วนะคะ สำหรับ 18 ปีชาย
ไม่ต้องไล่เยอะปล่อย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  ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ขากลับมา
PSM นะคะ PSM รับเสื้อเอี๊ยมสีดำนะคะ
พึกว่างไอ้พึก
PSM
6-1ครับสีส้มชนะไป
สีส้มนำมาเป็น3-2นะคะสำหรับโกศลสปอร์ต